พลายแก้วกดงาลงที่ ฝั่งซ้ายเนาะ
ครับฝั่งนี้ครับ
แต่กดสูงใช่ไหม
สูงครับกดถึงหลังเขาเลยครับนี่
กดสูงแต่ว่าสิริมงคลก็วิ่งไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ไม่มีจังหวะใช่ไหม
ครับ ครับ ก็ดัง
อ่า ทำให้มีจังหวะเพราะว่า
ดังดัง
ช้างไม่ได้แน่นิ่งนะครับช้างวิ่งวิ่งเหมือนกับคนวิ่งไล่ไล่ตีกันนะครับประมาณนั้นนะครับผม ครับสวัสดีครับอยู่กับเราในช่อง Family สีทับไทยนะครับผม
เอาเร็วสูง นู่น
อ้าว
ครับ
วันนี้เรามาดูอาการของ พี่สิริมงคลนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างต้องถามควานนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ วันนี้เหมือนกับจะเดินดีกว่าเมื่อวานนะครับ
เมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
เมื่อวานนี้ขาขวานี่ แบบจะไม่อยากยกเลยนะครับ
อ๋อ
เขาจะ
เอาหันมาหน่อยเลยหันมานี่หน่อยเดี๋ยวเรามาดูร่องรอยนะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุในวัน ที่ผ่านมานะครับผมเนาะ ขาทางนี้เนาะ
ครับ
เขาโดนกดตรงไหนนะครับ
กดทางซ้ายครับแต่น่าจะวางเลงไปทางขวาหมดนะครับ อ้าวเบน
หมายถึงตอน
นี่
ที่เดิน ตอนที่วิ่งไล่น่ะอยู่ทางไหน
ครับเขากดทางนี้ครับแต่เขาน่าจะไม่ได้ขาทางนี้เขาน่าจะไม่ค่อยมีแรงครับเขาน่าจะวางแรงไปขาทาง
อ๋อฝั่งนึงมากกว่าเนาะ
ขวาหมด ครับ
แล้วเดินลากขาทางไหนครับ
อะไรครับ
เดินลากขาทางไหน
ทางขวาครับ
อ๋อเอารู้สึกว่าขาบวมด้วยเป็นอะไรหรือเปล่านั่น
ก็บวมอยู่ครับ ก็เมื่อวานนี้ยกไม่ได้เลยนะครับเมื่อวานนี้
ไหนเดินมาข้างหน้าที่ดูขาข้างหน้าหน่อย นี่นะครับโอ้ขาบวม
บวมใหญ่มาก
ขาบวมนะ โอ้เดินลากเท้าใช่ไหม
ครับเมื่อวานนี้ลากเลยครับเมื่อวานยกไม่ได้เลย อ้าว
โอ้นั่นมีอะไรเหมือนกับมีหนองเอ้า
อ้าว
โอ้
อืม
นิ่งเฮ้า
อืม
โอ้ หนองหรือเปล่าโอ้เออพื้นแตกพื้นแตกนี่ปั๊ม
เฮ้ย มันแตกเหรอ
โอ้ไอ้นี้เป็น
เอ้า
พื้นเท้า เหมือนกับมีหนองนะครับเหมือนกับพื้นเท้าแตกนะฮะ
นี่
แต่ว่าบวกกับตอนเป็นอุบัติเหตุด้วยเนาะ
ครับ
ก็ทำให้เดินกระเพกกระเพกเอาเดินดูหน่อยครับเดินไปข้างหน้าเลย
เป็น
อ่าเดินไปเลย
โอ้ย
อัปเดตอาการ ของ สิริมงคลให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อ่าเดินไปแล้วครับ เออเดิน เดินกระเพกขวานิดนึงเนาะ
ครับ แต่เมื่อวานกระเพกแรงนะครับเมื่อวาน
ผมเมื่อวานกระเพกแรง
ครับ ก็ไม่ได้เดินไปไกลครับว่าจะลองเดินอ้อมบ้านยี่สิบหลังดูครับแต่
ก็เป็นห่วงอาการของเขานะครับ
การแล้วครับไม่กล้าไม่เห็นเขากระเพกแรงครับเลยไม่กล้าเดินไกลครับเมื่อวาน
สีดอสิริมงคล ได้ ทายาทาอะไรให้ไหม
ก็ล้างอันนี้อยู่ครับล้าง อ่าด่างทับทิมอยู่ครับวันนี้
โอ้ด่างทับทิมเนาะ
ครับ
อ่าดีแล้วครับควานดูแลดีมาก
ก็ กลับไปถึงหลักอ่าโรงช้างเขาก็จะเอายาน้ำมันเขียวนะครับไปนวดให้ครับ
ครับผมเอาเดินให้ตัวแห้งก่อนเลย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ ระหว่าง คู่กรณีนะครับพลายแก้วกับ สีดอศิริมงคลนะครับ มีการ วิ่งไล่กันนะครับผม ไล่แบบ เหมือนกับว่า ถ้าคนก็ ทะเลาะวิวาทกันนะครับ <laughs> ก็ทำให้ ต่างคนต่างวิ่งหนีกันนะครับผม พลายแก้วจะเป็นฝ่ายวิ่งวิ่งไล่นะครับ เพราะว่าหวง หวงสาวนะครับหึงหวงนะครับผม สาวๆเยอะนะครับหวงสาว ก็มีอาการจะตกมันด้วยก็เลย เกิดอาการ วิ่งไล่นะครับ เจ้าสิริมงคลของเรานะครับผม แต่ก็ วิ่งไล่กันไม่ทันนะครับเพราะว่าช้างหนุ่มทั้งคู่นะครับเชือกนี้ก็วิ่งเร็วนะครับผม ก็ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับ แค่สะกิดโดนนิดนึงนะครับก็ต่างคนต่างแยกกันไปนะฮะ เหตุการณ์เมื่อ หลายวันที่ผ่านมานะครับนะครับผมบุญกฐินนะครับ เอาพักก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบเดิน อ่ากินหญ้ากินอะไรไปด้วย ไม่ต้องเดินไกลหรอกปาล์ม ให้ดูอาการนะครับสิริมงคล
แต่ระเวงนี่เขาไม่ระเวงครับ
ไม่ระแวงใช่ไหม
ไม่ระเวงครับแต่
โอเคดีแล้ว
มีแต่เจ็บขานิดเดียวครับ
อ่า ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่สิริมงคลด้วยนะครับตอนนี้ กินยาดีนะครับ เดินไปถึงบ้านตะสุมก็พอมั้งเนาะ อ่ะไปเลย อัปเดตอาการของสิริมงคลนะครับ ขาบวมนะฮะขาบวม น้องปาล์มบอกว่า พลายแก้วกดงาลงที่ ฝั่งซ้ายเนาะ
ครับฝั่งนี้ครับ
แต่กดสูงใช่ไหม
กดสูงครับกดถึงหลังเขาเลยครับ
กดสูงแต่ว่าสิริมงคลก็วิ่งไปเรื่อยๆก็เลยทำให้ไม่มีจังหวะใช่ไหม
ครับ ครับ ก็ต่าง
อ่า ทำให้มีจังหวะเพราะว่า
ต่างคนต่างวิ่งครับ
ช้างไม่ได้แน่นิ่งนะครับช้างวิ่งวิ่งเหมือนกับคนวิ่งไล่ไล่ตีกันนะครับประมาณนั้นนะครับผม ก็จะโดนบ้างไม่โดนบ้างอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ช้าง จะมีอาการตกมันด้วยนะครับก็ไม่ทันระวังตัวนะครับผม แต่ก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาแล้วครับ พระครูประกรรมคุ้มครอง ทั้งคนทั้งช้างนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแลสิริมงคลนะครับผมอย่างดีนะครับ take care ตลอดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ ทายานะครับผม วันนี้ก็ให้กินวิตามิน ไปยี่สิบเม็ดนะครับ ทายา เดินดูอาการนะครับ เดินดูอาการก่อน พอตัวแห้งก็จะไปทายานะครับเอายาทาที่ขานะครับ ยานวดนะฮะ ส่วนแผลไอส่วน เท้า ที่ พื้นแตกนะครับผมที่เป็นหนองก็จะมีการ ผสมน้ำใส่ด่างทับทิมนะครับราดเข้าไปที่ ที่เป็นหนองนะครับผมจะหายดีนะครับจะหายเร็วนะครับผม คือเท้าที่เป็นหนองนี้เขาจะเป็น เหมือนแบบว่าเป็นโรคประจำตัวของเขาเลยนะครับ สิริมงคลนะครับผมเขาจะเป็นทุกๆปีนะครับ
ว่าช่วงที่ว่าเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเราไม่ได้อยู่บ้านครับเราไปแห่งานครับ
ใช่ครับผม
เออไม่ค่อยมีเวลาอยู่ดูแลเขาเท่าไหร่นะครับ ก็ไปแห่งาน
ครับ
ก็กลับมาก็มาดูอยู่นะครับ แต่ช่วงนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเขาเพิ่งมาเป็น
ไม่เป็นไรเราก็ดูแลเขาดีๆ
อ้าว
เนาะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงอาการ
ลงมา
หายไวๆนะสิริมงคล หายไวๆหายไวๆ อ่า ก็ติดต่อสิริมงคลไปร่วมงานบุญงานบวชได้นะครับผมงานพิธีมงคลต่างๆได้นะฮะ เอฟ ซี ติดต่อได้นะครับผม ช้างซุ้มศรีทับไทยของเรา
ยาฮู
ปาล์มจะเดินไปทางไหนต่อ
เพราะว่าจะเดินเข้าด้านหลังเลย
โอ้อ้อมไปข้างหลังเลยใช่ไหม อ่าไปเลยครับเดินไปเลย ก็จะปล่อยให้น้องปาล์มเดินอ้อมไปข้างหลังเลยนะครับไม่ได้กลับคืนนะครับ วนไปทางหลังโรงช้างของสิริมงคลนะครับผม ตรงนั้นจะมีทางเข้าพอดีนะครับ อ่าหอบยายเยอะหน่อย ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ โอ้มุมนี้สวยมากครับภาพตรงนี้ก็มีการลากเท้านิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับรักษากันไปครับดูแลกันไปครับผม ด้วยรักและห่วงใยสิริมงคลนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านนะครับผม ยังไงก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับในช่อง Family Srithapthai ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ